สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทำเทียนหอมนะคะ เป็นเทียนหอมอโรมา เทียนหอมเนี่ยคือเราสามารถทำเป็นของตกแต่งบ้านได้ด้วยนะคะ หรือว่าเราจะจุด จุดไว้ในห้องก็จะได้กลิ่นจากน้ำมันหอมระเหยจะช่วยบำบัดช่วยทำให้เราผ่อนคลาย ถ้าเราใส่น้ำมันหอมระเหยพวกน้ำมันยูคาลิปตัสหรือว่าพวกเปปเปอร์มินต์ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่อง แก้หวัดไปด้วยนะคะสำหรับวัตถุดิบที่เราจะนำมาทำเทียนหอมนะคะที่จริงมันมีหลายตัวนะคะที่เราจะนำมาทำเทียนหอมไม่ว่าจะเป็นพาราฟินก็คือตัวเดียวกันที่ใช้ทำยาหม่องนะคะจะใช้พาราฟินก็ได้เจลแว็กก็ได้ไขผึ้งก็ได้ไขปาล์มก็ทำได้ค่ะแล้วก็ไขถั่วเหลืองแต่วันนี้ลี่เลือกใช้ไขถั่วเหลืองนะคะตัวนี้ไขถั่วเหลืองเนี่ยก็ สำหรับคนที่แพ้ง่ายนะคะเพราะว่าเวลาที่จุดการเผาไหม้ของเขาก็จะสะอาดไม่มีควันนะคะสำหรับน้ำมันหอมระเหยคือแล้วแต่เรานะคะว่าเราจะชอบกลิ่นไหนในตัวอย่างนี้ก็จะมี ยูคาลิปตัส น้ำมันส้ม โรสแมรี่แล้วก็กลิ่นไม้จันนะคะที่จะทำนะคะลี่จะใช้กลิ่นโรสแมรี่เพราะว่าชอบเป็นพิเศษแล้วก็กลิ่นไม้จันนะคะภาชนะที่เราจะนำมาใส่เทียนหอมนะคะเราสามารถใช้ได้ แบบนี้ค่ะที่เป็นแก้วเล็กๆหรือว่าถ้วยใบเล็กนะคะอันนี้ก็คือใส่ ใส่เทียนหอมได้นะคะหรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสำเร็จที่เขามีขาย อยู่แล้วนะคะมันก็ง่ายหน่อยมันก็จะประกอบไปด้วย ถ้วยสำหรับใส่เทียนหอมนะคะก็จะมีไส้เทียนแบบสำเร็จรูปนะคะที่เขาทำขายอยู่แล้วเนาะเวลาสั่งก็หาในเน็ตนะคะค้นค้นหาไปเลยค่ะว่าอุปกรณ์สำหรับทำเทียนหอมเนาะอันนี้ก็เป็นไส้เทียนที่เขายึด ยึดกับ ฐานไว้ให้แล้วค่ะก็จะมีกาวกาวเป็นแผ่นเล็กๆสำหรับยึดกันกับถ้วย ถ้าเราใส่ถ้วยเล็กเราติดลงไปแล้วเราก็ตัด ให้ได้พอดี อันนี้ก็เป็นกาวสำหรับติดที่ถ้วย ติดลงไปในนี้ค่ะ แล้วก็จัดไส้เทียนให้อยู่แนวตรง อันนี้ก็เป็นดอกลาเวนเดอร์แห้งนะคะ เราจะใช้ตกแต่งทำให้ดูสวยงามนะคะที่จริงจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะแต่ว่าจะตกแต่งให้ดูแบบมันน่าใช้นะคะ อันนี้ก็เป็นดอกจันนะคะ ดอกจันที่เราใช้ทำยาดมสมุนไพรนะคะ สำหรับถ้วยที่เราจะนำมาหลอมไขถั่วเหลือง เราจะใช้เป็นเซรามิกแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะใช้เป็น ถ้วยแก้วแบบนี้ก็ได้นะคะหรือจะใช้เป็นหม้อสแตนเลสใบเล็กก็ได้ สูตรที่ทำในวันนี้ใช้ไขถั่วเหลือง สิบแปด กรัมนะคะแล้วก็น้ำมันหอมระเหยก็จะใช้ สอง กรัมก่อนอื่นเราจะต้องนำไขถั่ว นำไปต้มให้ละลายจะใช้วิธีการเข้าไมโครเวฟก็ได้ หรือว่าจะใช้วิธีการตุ๋นด้วยหม้อสองชั้นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวลี่จะนำไปตุ๋นนะคะอ่าในนี้เป็นไขถั่วเหลือง สิบแปด กรัมนะคะ ใช้น้ำหอม สอง กรัม หรือว่าจะใช้วิธีการใช้ หลอดหยดก็ได้นะคะ ก็ประมาณ สองมิลลิลิตร นะคะ ตอนนี้ก็ละลายแล้วนะคะ เราต้องรอให้ตรงเนี้ยมันลดลงประมาณ ห้าสิบ องศา จึงจะใส่น้ำมันหอมระเหยลงไปนะคะ ตอนนี้ก็ ห้าสิบสาม องศาก็จะใส่น้ำมันหอมระเหยลงไปเลยค่ะ ถ้าเราใส่ลงไปตอนที่มันร้อนๆเนี่ย กลิ่นของน้ำมันหอมระเหยก็จะไปก่อน คนให้เข้ากันค่ะ เทใส่ถ้วยได้เลยค่ะ ได้กลิ่นโรสแมรี่หอมสดชื่นมากๆเลยค่ะ สำหรับถ้วยนี้ลิจะใช้กลิ่นไม้จันทร์ค่ะ ไขถั่ว สิบแปด กรัมจะใช้น้ำมันหอมระเหย สอง กรัม หรือว่า สองมิลลิลิตร นะคะ บางคนก็จะนับเป็นหยด ถ้วยนี้เทก่อนเริ่มที่จะมองเห็นเป็นสีขาวขุ่นแล้วก็จะใส่ดอกไม้แห้งลงไปนะคะ ตกแต่งให้ดูสวยงามน่าใช้ จะไม่ใส่ก็ได้นะคะ สำหรับแก้วนี้ที่จะทำให้ดูนะคะว่าถ้าหากเราต้องการที่จะเพิ่มสีเนี่ยเราสามารถทำได้ค่ะ ที่จะใช้น้ำมันหอมระเหยลาเวนเดอร์ค่ะ ก็จะตกแต่งด้วยดอกลาเวนเดอร์แบบแห้ง ก็จะใส่สีไมก้าลงไปในขั้นตอนนี้เลยค่ะ เราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่นิดหน่อยก็พอค่ะ ทำให้ดูเป็นแนวทางนะคะ คือเราใส่ แค่ ให้มีสีพอสวยงามนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ใส่เยอะนะคะ สีน้ำมันก็ใช้ได้นะคะ อยากให้ดอกไม้แห้งเนี่ยอยู่อยู่ในเนื้อเทียนหอมนะคะ นี่ก็จะใส่ลงไปพร้อมกันแบบนี้เนาะ ตอนนี้เทียนหอมของเราก็แห้งแล้วนะที่ใส่
ค่ะ
ซีเมก้านิดหน่อยนะคะ อันนี้เป็นกลิ่นลาเวนเดอร์ อันนี้ตอนที่ตอนที่เทียนหอม ยังไม่แห้งสนิทดีก็ได้ใส่ อันนี้เป็นสมุนไพรโป๊ยกั๊กนะคะ ก็คือตกแต่งให้มันดูสวยงามนะสองถ้วยนี้จะเป็นกลิ่นไม้จันทร์
ค่ะ
สองถ้วยนี้ก็เป็นกลิ่นโรสแมรี่ค่ะ ซึ่งเป็นน้ำมันหอมระเหยแท้ กลิ่นเขาจะไม่แรงเหมือนน้ำหอมที่ที่แต่งนะคะ จะไม่แรงเหมือนน้ำหอมสังเคราะห์นะคะ มันจะมีความอ่อนกว่า สำหรับวิธีการทำเทียนหอมอโรมาก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ไปลองทำตามได้เลยค่ะ